สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับแม้ว่าตอนนี้เหตุการณ์ความไม่สงบที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงดำรงอยู่นะครับแต่ว่าปราสาทตาเมือนธมก็อยู่ในการดูแลของพี่ๆทหารไทยเป็นที่เรียบร้อยคลิปนี้นะครับผมจะขอนำเสนอ สิบสอง จุดต้องห้ามพลาดหากเมื่อวันหนึ่งปราสาทตาเมือนธมเปิดให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวชมอีกครั้งหนึ่งครับ จุดที่หนึ่งนะครับก็คือลวดลายสลักบนหินนะครับอันสวยงามวิจิตร ที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับเป็นปราสาทที่มีลวดลายแกะสลักบนหินทรายอันงดงามนะครับอยู่หลายต่อหลายจุดด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นปราสาทประธานนะครับซึ่ง คุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูลวดลายเหล่านี้ได้นะครับซึ่งลวดลายก็จะมี อยู่หลายแห่งนะครับและก็มีความแตกต่างกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ สิ่งที่สองครับคุณผู้ชมนั่นก็คือศิลาจารึกที่ปราสาทตาเมือนธมครับคุณผู้ชม สิ่งนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคนไม่ได้ศึกษามาก่อนที่จะมาเที่ยวนะครับน้อยคนนักจะรู้ว่ามีครับคุณผู้ชมซึ่งศิลาจารึกที่ผมกล่าวนี้นะครับพบอยู่ที่บริเวณบรรณาลัยฝั่งซ้ายมือของเรานะครับหากเรามองจากด้านหน้าไปนะครับ จากภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับทำให้เราพบว่ามีตัวอักษรที่ยังคงสมบูรณ์อยู่บางส่วนนะครับและก็ด้านล่างนี่ครับจะมีบางส่วนที่เลือนหายไปแล้วนะครับ ซึ่งศิลาจารึกที่เหลืออยู่นี้นะครับคุณผู้ชม เป็นมรดกอันล้ำค่าเลยนะครับทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ทางด้านอักษรศาสตร์และก็ทางด้านโบราณคดีครับ สิ่งที่สามครับคุณผู้ชมนั่นก็คือปราสาทตาเมือนธมหันหน้าผิดแผกไปจากปราสาทหลังอื่นๆครับคุณผู้ชม ตามปกติแล้วนะครับปราสาทขอมโบราณส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แต่ว่าปราสาทตาเมือนธมนะครับเป็นปราสาทที่มีความแตกต่างจากปราสาทโดยทั่วๆไปนะครับนั่นก็คือ หันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับซึ่ง ทุกวันนี้เนาะนะครับทางทิศใต้ก็คือเป็นการหันหน้าไปทางด้านประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนะครับซึ่งก็นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาสิ่งที่สี่ครับคุณผู้ชมศิวลึงสร้างจากแผ่นหินใหญ่ก้อนเดียวซึ่งเป็นหินที่มีมาตรงนี้ตั้งแต่เดิมแล้ว ที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับเป็นปราสาทที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งประการหนึ่งก็คือ มีหินทรายก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ ที่มีมาแต่เดิมนะครับแล้วก็มีการสร้างปราสาททับขึ้นไว้ด้านบน ซึ่งนะครับแผ่นหินใหญ่ที่ผมกล่าวไว้นี้นะครับตรงใจกลางปราสาทประธานนั้นก็จะมีหินที่ถูกสกัดเป็นศิวลึงอยู่ตรงกลางครับคุณผู้ชม ซึ่งสิ่งนี้นะครับศิวลึงเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าปราสาทนี้สร้างตามความเชื่อในศาสนาฮินดูนะครับที่บูชาพระศิวะเป็นใหญ่เพราะว่าศิวลึงก็คือสัญลักษณ์ของพระศิวะนั่นเองครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมสิ่งที่ห้า ท่อโสมสูตรที่คดเคี้ยวไปมาครับคุณผู้ชม ท่อโสมสูตรนะครับหรือว่าท่อระบายน้ำมนต์ที่เกิดจากการสักการะศิวลึงนะครับซึ่งต่อออกมาจากปราสาทประธานนั้นนะครับ ที่ปราสาทหลายแห่งนะครับมักจะสร้างเป็นทางตรงเป็นท่อตรงๆนะครับแต่ที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมนั้นนะครับมีการสร้างแบบคดเคี้ยวไปมานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความแปลกและก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ ต่อมาสิ่งที่หกครับคุณผู้ชม บันไดทางขึ้นปราสาท ยี่สิบเอ็ด ขั้นซึ่งมีลักษณะสูงชันและแคบ จุดนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามุงดูกันเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งนะครับเมื่อคุณผู้ชมไปชมด้วยตัวเองนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับ เพราะว่านะครับ จากด้านบนปราสาทถ้าเรามองลงไปนะครับเราจะเห็นบันไดที่มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ขั้นซึ่งก่อสร้างมาด้วยศิลาแลงนะครับลักษณะก็จะเป็นบันไดขั้นที่ไม่ใหญ่นักนะครับมีความแคบอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ละขั้นแต่ละขั้นแล้วก็มีความสูงชัน ต่อมาสิ่งที่เจ็ดครับคุณผู้ชมระเบียงคดที่ปราสาทตาเมือนธมทุกวันนี้เราสามารถมองเห็นอยู่สามฝั่งครับคุณผู้ชม ที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับจะมีระเบียงคดที่สร้างนะครับปกติแล้วระเบียงคดนี่เขาจะสร้างเป็นสี่ฝั่งนะครับล้อมรอบตัวปราสาทนะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับกำแพงเนาะคุณผู้ชมเนาะนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไปดูนะครับคุณผู้ชมจะเห็นอยู่สามฝั่งก็คือฝั่งด้านทิศเหนือฝั่งด้านทิศใต้และก็ฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันออกนั้นนะครับจะเปิดโล่งนะครับให้คุณผู้ชมสามารถเดินเข้าเดินออกบริเวณนี้ได้นะครับ ต่อมาสิ่งที่แปดนะครับคุณผู้ชม ปรางบริวารที่คนนิยมไปกราบไหว้อยู่ที่ด้านหลังของปราสาทประธาน ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะมีปรางบริวารอยู่ทั้งหมดสองหลังนะครับคุณผู้ชมแต่ปรางที่คนนิยมไปไหว้กันนะครับก็จะเป็นปรางที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับก็ ผมสังเกตดูนะครับมีเข้าไปกราบไหว้นะครับต่อมาครับคุณผู้ชม สิ่งที่เก้าก็คือมุมถ่ายภาพผ่านกรอบหน้าต่างสุดสวยครับคุณผู้ชมบริเวณนี้นะครับจะอยู่ฝั่งด้านทิศใต้นะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันเพราะว่ามุมนี้มันสวยเนาะคุณผู้ชมเนาะต่อมาสิ่งที่สิบครับคุณผู้ชม รากไม้บนก้อนหินที่ระเบียงคดฝั่งทิศใต้ ที่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีต้นไม้นะครับที่ขึ้นแล้วก็เอารากของมันนี่นะครับสอดเกาะเกี่ยวไปตาม หินนะครับที่ถูกนำมาสร้างเป็นปราสาท ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับทำให้ปราสาทตาเมือนธมนะครับมีความน่าสนใจในแง่ธรรมชาติวิทยาได้เป็นอย่างดีครับคุณผู้ชม ต่อมาสิ่งที่สิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชม ก้อนหินที่อยู่ด้านล่างของปราสาท ไม่ใช่ส่วนเกินแต่หินทุกก้อนล้วนเป็นส่วนที่สำคัญ ถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมเราจะพบว่าด้านล่างของปราสาทนะครับบริเวณรอบๆเนาะจะมีหินหลายต่อหลายก้อนนะครับที่ยังไม่ได้ถูกยกขึ้นไปจัดตั้งนะครับ ออยู่ที่ตัวปราสาทนะครับ ซึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับหินก้อนเหล่านี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมถือว่า ทุกก้อนมีคุณค่านะครับมีประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่านะครับกาลเวลาทำให้ปราสาทพังยุบตัวลงมานะครับแม้ว่าจะมีการบูรณะใหม่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่หินบางก้อนนะครับก็ยังอยู่ด้านล่างอยู่นะครับซึ่งหินเหล่านี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าหินที่อยู่บนตัวปราสาทนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมสิ่งที่สิบสองซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมเป็นอย่างยิ่งก็คือรูปช้างบนลานหินครับ ที่แผ่นหินทรายนะครับถัดจากปราสาทประธานไปด้านทิศเหนือจะมีลานหินทรายอยู่บริเวณนั้นนะครับซึ่งที่นี่แหละนะครับจะมีลายเส้นนะครับ เขียนขีดนะครับเซาะเป็นร่องอยู่ซึ่งหากคุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีนะครับจะพบว่าบริเวณนี้นะครับจะมีการทำให้เป็นรูปช้างครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นรูปช้างที่สมส่วนและก็มีความสวยงามมาก ซึ่งภาพนี้นะครับจะชัดเจนมากนะครับหากวันใดที่มีฝนตกนะครับคือหลังฝนตกแล้วเนี่ยเราเดินไปนะครับพื้นมันเปียกมันจะเห็นรูปนี้อย่างสวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ และที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี่แหละครับก็คือสิบสองสิ่งต้องห้ามพลาดนะครับเมื่อเราไปเที่ยวชมที่ปราสาทตาเมือนธม นะครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ชีวิตดีที่บ้านนาขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ